สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระขุนแผนสะท้านโลกีย์ รุ่นสะท้านฟ้า ฝังตะกรุดสองดอก รุ่นนี้นะคะเป็นพิธีใหญ่มีหลวงพ่อเสน่ห์วัดเชียงขางร่วมปลุกเสก รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งอิ่มไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต อิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปตรงคำอธิบาย ทุกท่านสามารถดูเรื่องของการสร้างและมวลสาร แล้วก็พระเกจิที่ร่วมปลุกเสกได้ค่ะ สภาพองค์พระมีความสวยสมบูรณ์นะคะ เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปสองเท่า ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ